สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ The Rainy of Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาคาดหมายสภาพอากาศประจำวันที่ 13 และ 14 เดือนพฤศจิกายน ปี 2517 นะครับ ก็ใกล้วันลอยกระทงเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่สลายจากพายุหยินซิ่งเนาะ เขาได้เคลื่อนปกคลุมตอนนี้อยู่ในประเทศกัมพูชานะครับผม ก็พายุเนี่ยใกล้แนวภาคอีสานตอนล่างของไทยนะครับ เนื่องจากว่าเขายอมสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับ มันจะทำให้ลักษณะอากาศเนี่ยแปรปรวนในทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันออกเนาะ 13-14 นี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นวันที่ 15 นะครับ อากาศก็จะแปรปรวนโดยทั่วไปนะครับ พื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคใต้ตอนบนเนาะ ก็จะเจอฝนที่ซึมเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุหยินซิ่งเนี่ยเขานำความชื้นเข้ามานะครับทำให้ลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วงวันลอยกระทงเนี่ยจะมีฝนตกได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ของตัวลมหนาวเองเนี่ยก็มีกำลังอ่อนลงนะครับ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ สาเหตุของเขา ก็ขณะนี้นะครับยังมีพายุอยู่อีก 3 ลูกนะครับ ที่ยังไม่ได้สลายตัวเนาะก็ได้แก่ลูกแรกนะครับพายุโซนร้อนนะครับโทรจิเนาะตอนนี้ก็ความเร็วลมยังคงแรงอยู่นะครับ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะก็กำลังจะอ่อนกำลังลงภายในอีกไม่ช้านะครับโทรจิคาดว่าสลายตัวอยู่แถวๆใกล้เกาะไหหลำนะครับผมลูกนี้ไม่มีผลกระทบกับไทยนะครับโทรจิแล้วก็ลูกถัดมานะครับพายุไต้ฝุ่นอุซังินะครับไต้ฝุ่นอุซังิตอนนี้อยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เนาะก็จะเคลื่อนที่เฉียดเกาะเบอร์เนียหัวเกาะลูซอนนะครับทำให้ประเทศฟิลิปปินส์ตอนบนเนี่ยเจอฝนหนักอีกรอบนึงนะครับก็คือซ้ำเติมจากของพายุโทราจินั่นเองก็พี่น้องชาวฟิลิปปินส์ก็ส่งกำลังใจช่วยนะครับโดนซ้ำแล้วซ้ำซ้อนนะครับพายุลูกนี้ ก็เขาจะเลี้ยวทางนี้เลี้ยวกลับไปทางไต้หวันนะครับซึ่งด่านถัดไปก็คือประเทศไต้หวันที่จะต้องโดนอีกแล้วนะครับก็ให้กำลังใจช่วยนะครับปีนี้ไต้หวันกับฟิลิปปินส์อ่วมจริงๆนะ <coughs> แล้วก็ลูกถัดไปที่ดูจะแรงกว่านะครับคือพายุโซนร้อนมั่นหยี่นะครับพายุโซนร้อนมั่นหยี่ตอนนี้ออกมาจากเกาะกวมแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ทะเลฟิลิปปินส์และหรือมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะครับเขาก็จะทวีกำลังเป็นไต้ฝุ่นรุนแรงเนาะแล้วก็คาดว่าจะเป็นถึงไต้ฝุ่นระดับ 4 เลยนะเข้าถล่มฟิลิปปินส์นะครับก็เส้นทางยังเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับถ้าหากพายุนั้นยิ่งแรงขึ้นนะเพราะว่าความห่างเขาเนี่ยสามารถทำให้พายุลูกนี้ทวีกำลังแรงมีโอกาสเป็นถึงซุปเปอร์ไต้ฝุ่นได้นะครับลูกนี้ก็ต้องมาจับตาดูนะครับสำหรับม่านหยีแล้วก็เขาจะลงทะเลจีนใต้ในวันจันทร์หน้านะครับผมก็เฝ้าดูจับตาดูนะครับพายุลูกนี้ แน่นอนครับ โทรากิกับ อุซางิเนี่ยไม่มีผลนะครับที่จะกระทบกับไทยเนาะตอนนี้ก็มีแค่ไอตัวหย่อมความกดอากาศจากหยินซิ่งเท่านั้นนะครับที่ ทำให้ประเทศไทยตอนนี้ แปรปรวนนะครับอาจจะมีฝนซึมๆนะในบางพื้นที่นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับพายุ มีแน่นอนครับ2ลูกไม่กระทบนะครับแล้วก็รอจับตาตัวมั่นหยีอีกลูกเดียวนะครับผม โอเคครับเราจะเห็นได้ว่า ถ้าดาวเทียมขณะนี้นะครับ มีกลุ่มเมฆต่ำนะครับปกคลุมทั่วไปในภาคอีสานตอนล่างนะครับ และก็กลุ่มเมฆสูงนะครับปกคลุมอยู่บริเวณโซนนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ลมหนาวเราเห็นไหมว่ามีกำลังอ่อนมากนะครับอาจจะไม่มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยเลยเนาะ ลมหนาวถอยนะครับอากาศร้อนชื้นปกคลุมโดยทั่วไปนะครับลมบกลมทะเลก็ทำงานเนาะ ก็ตอนนี้พื้นที่กรุงเทพจะไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าลมหนาวอ่อนปุ๊บ ผลกระทบมีแน่ๆก็คือความร้อนความชื้นเพิ่มขึ้น อากาศ อัตรายกตัวอากาศก็ไม่ดีนะครับฝุ่น PM ก็จะสูงขึ้นด้วยเนาะ ก็หยินซิ่งใกล้จะสลายตัวแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังคงส่งผลกระทบกับประเทศไทยนั่นแหละ โอเคนะครับ โอเคครับผมเรามาติดตามแนวโน้มอากาศนะครับจากพายุ หยินซิ่งนะครับก็ตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงนะครับผมก็ ความเร็วลมเขาก็แค่ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผลกระทบก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับเพราะว่าพายุมันตกอยู่ บนฝั่งเนาะ ก็ในช่วงเช้า ค่ำพรุ่งนี้นะครับพื้นที่อีสานใต้นะครับอย่างจังหวัดสุรินทร์หรืออุบลราชธานีก็จะมีฝนได้นั่นเองนะ แล้วก็ช่วงเช้านะครับ <coughs> ฝนก็ลดลงโดยทั่วไปนะครับ วันที่14แล้วก็ ช่วงบ่ายนะครับฝนก็จะปกคลุมบริเวณแนวอีสานใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับผม ก็ลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมใต้นะครับ ซึ่งลมนี้ก็จะหอบความชื้นเข้ามาบนบกนะครับในช่วงที่มีอากาศร้อนเนาะ นะครับแล้วก็ช่วงเช้าค่ำของวันที่15นะครับหรือวันลอยกระทงนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ภาคกลางแล้วนะครับผมจากจะรอ ECWF เนาะ ก็เตรียมสลายตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ มันยังทำให้พื้นที่เนี่ยเห็นไหมพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นหย่อมๆเนาะซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคกับการจัดงานลอยกระทงนะครับผม นี่นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีฝนแล้วนะครับลดลงโดยทั่วไปเนาะ ก็เป็นการสิ้นสุดตัวของพายุหยินซิ่งนะครับในวันที่15 16นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หลังก็จะเริ่มเป็นการเข้ามาของลมหนาวแล้วนะครับ โอเคนะก็จะมีประมาณนี้ครับ14 15ก็ พี่น้องชาวเกษตรก็เฝ้าระวังการตากข้าวนะครับซึ่งมันจะทำให้มีอากาศแปรปรวนแล้วก็เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขึ้นได้นะ ครับผมวันที่ 13-15 นี้เลย โอเคครับก็ไปอย่างไวนะครับผมสำหรับเรื่องลมมรสุมชั้นฐานเมฆนะครับ850เฮกโตปาสคาลนะแล้วก็เราเห็นตัวความกดอากาศไหมครับเส้นความกดอากาศเท่าหรือเส้นไอโซบาร์นะวันนี้มีแค่เส้น 1,010 เฮกโตปาสคาลนะครับซึ่งเป็นความกดอากาศต่ำนะครับผม ก็ทำให้พื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนชื้นโดยทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นความกดอากาศต่ำนะ แล้วเราก็เห็นตัวไซโคลนิกนะครับปกคลุมอยู่บริเวณประเทศกัมพูชาเนาะ ซึ่งก็สลายตัวมาจากพายุหยินซิ่งนั่นแหละครับ แล้วก็วันที่ 14 นะครับเขาก็จะค่อยๆสลายตัวเนาะเพราะว่าเขาอยู่บนบกเป็นเวลานานนะครับ แต่เขาก็ยังหอบความชื้นมาได้นะครับเราจะเห็นจากแนวลมไหมเห็นไหม แนวลมมีการพัดสอบกันนะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะ ซึ่ง พอวันที่ 15 ปุ๊บ หย่อมเคลื่อนที่มาอยู่บริเวณอ่าวไทยนะครับ ก็อาจจะมีแรงฮึดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าได้ความชื้นนะ ก็จะทำให้พื้นที่รอบกรุงเทพและอ่าวไทยเนี่ยมีฝนได้นะครับผม แล้วก็เป็นการสิ้นสุดนะ ก็สำหรับวันที่ 13 และ 14 นะครับหย่อมก็จะพยายามเคลื่อนที่จากกัมพูชามานะครับ แล้วก็จะเข้าเคลื่อนปกคลุมภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้นะครับผม เห็นนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งลมจะแรงในช่วงเช้านะครับเป็นปกตินะของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมนี้จะพัดแรงในช่วงเช้าแล้วก็อ่อนกำลังลงในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งจะต่างจากตัวลมมรสุมฝนนะครับหรือลมตะวันตกเฉียงใต้เนาะซึ่งในช่วงเช้าเขาจะพัดอ่อนนะครับแล้วก็ บ่ายจะแรงขึ้นนะตรงข้ามนะครับผม <coughs> ก็ เราเห็นแนวลมแล้วเป็นไงครับก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับผม ก็นะครับ ลูกศรสีฟ้านะครับแทนด้วย ลมมรสุมชั้นฐานเมฆนะครับ850เฮกโตปาสคาลเนาะซึ่งใส่ลูกศรเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ให้ชี้เป็นแนวลมเนาะว่า พื้นที่ดังกล่าวตอนนี้อากาศแปรปรวน ด้วยความกดอากาศต่ำนะครับผมซึ่งพื้นที่รอบความกดอากาศต่ำอย่างตัวหย่อม L เนี่ยที่สลายพายุจากหยินซิ่งเนี่ย ทำให้รอบๆพื้นที่ของตัวหย่อมความกดอากาศลูกเนี้ย อากาศแปรปรวนนะครับก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปเนาะ ต่อมานะครับเราไปดูกระแสลมบนเลยนะครับผม ก็นะครับกระแสลมบนนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าวันนี้พัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยโดยทั่วไปเนาะ แล้วก็มีเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่พัดเป็นไซโคลนิกนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะปกคลุมด้วยกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนาะ ก็จะทำให้อากาศกดจมแห้งนะครับแล้วก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับภาคเหนือ กระแสลมตะวันตกก็เริ่มมาแล้วนะครับผม เขาก็จะพัดกดความเย็นความชื้นไปให้พื้นที่พี่น้องภาคเหนือนะครับผม ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนืออากาศเย็นโดยทั่วไปนะ โอเคครับ ก็กระแสลมจะเป็น2สายนะครับผมในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ก็จะใช้ลูกศรสีแดงนะครับ แทนด้วยกระแสลมบนนะครับผม ก็นะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะกระแสลมบนนะครับ ซึ่งมีความแปรปรวนสูงนะครับ ภาคเหนือก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าได้รับอานิสงส์จากกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ พื้นที่ของท่านก็จะอากาศเย็นช่วงเช้านะครับ แต่บ่ายๆก็อาจจะร้อนได้นะ ส่วนพี่น้องภาคอื่นๆนะครับ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้เนี่ย มันถูกปกคลุมด้วยกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะครับ ซึ่งทำให้พื้นที่ตรงนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับผม ก็ลุ้นเกิดฝนฟ้าคะนองดีกว่านะครับ <laughs> พื้นที่ของเรานะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ไปดูเรื่อง ความ ตรงกันของลมบนแล้วก็ฝนนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ โอเคเลยครับผม ก็มาดูในตัวเรื่อง ฝนนะครับที่จะเกิดขึ้นนะ เราจะเห็นได้ว่าพรุ่งนี้ในช่วงเช้าค่ำเนี่ยมีฝนปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่างนะครับผม แล้วก็ช่วงสายก็ลดลงไปนะครับผมโดยทั่วไปเนาะแต่ก็จะเริ่มกลับมาตกปรอยๆในอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกอีกครั้งนะครับ จากนั้นในช่วงบ่ายสามนะครับฝนจะปกคลุมภาคตะวันออกนะครับภาคใต้เนาะ ภาคใต้นี่ก็ช่วงนี้ลมอ่อนเช่นกันนะครับฝนก็น้อยลงไปด้วยนะ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับฝนลดลงเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าติดตามวันพรุ่งนี้นะว่าลอยกระทงนี่เราจะลอยในฝนหรือเปล่านะครับ เหมือนตัวโมเดล GFS ที่เขาเล่นใหญ่นะครับว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยจะมีฝน โอ้โหตกหนักตกยาวเลยนะครับผมต้องมาเฝ้ากันดูนะครับ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องฝนสะสมเลยครับ โอเคครับคาดหมายฝนสะสมนะครับประจำวันที่13และ14พฤศจิกายนปี2567นะครับผม ภาคเหนือนะครับก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็มีหมอกด้วยนะครับเพราะว่าลมหนาวถอยไป อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ 1-2 องศานะครับผม แล้วก็จะมีฝนตกได้พรำๆบางแห่งทางตอนบนของภาคนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั่นแหละครับ ก็จะเป็นช่วงที่พัดทอสนะครับแล้วก็พัดลิดลงมานะครับผม ภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีอากาศเย็น บางพื้นที่ในตอนเช้านะครับ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่นะครับส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างเนาะได้แก่จังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและยโสธรอำนาจเจริญนะครับผม และภาคกลางนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนาะ ก็จะมีหมอกนะครับในตอนเช้าแล้วก็อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ 2-3 องศานะครับ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับผม ภาคตะวันออกนะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศานะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ ได้แก่จังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองเพียงแค่ร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับผม ส่วนมากจะตกทางตอนล่างของภาคเนาะ ได้แก่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ แล้วก็ฝั่งภาคใต้อันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ ก็ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลนะครับผม ก็โดยรวมนะครับ พื้นที่ภาคใต้ฝนก็ลดลงไปหมดเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตอนบนมีฝนบางพื้นที่นะครับ จากเอฟเฟกต์ของพายุหยินซิ่งนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนล่างและกัมพูชานะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องคลื่นลมในทะเลนะครับ วันนี้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ คลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1 เมตรนะครับ ก็ยังไม่มีความอันตรายนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นมรสุมที่สงบลงนะครับ เนื่องจากเพราะว่าลมหนาวก็ถูกพายุโทราจิดูดความชื้นไปนะ ทำให้คลื่นลมทะเลก็น้อยลงไปด้วยนะครับผม แล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ คลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรเช่นกันนะครับผม อาจจะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูง 1 เมตรนะครับผม ก็ยังปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยทั้งสองฝั่งเลย ก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นไฮไลท์ลงเล่นน้ำได้นะครับผม ก่อนที่มรสุมแรงจะเริ่มกลับมาอีกครั้งนะ โอเคครับผม ก็สำหรับการคาดหมายสภาพอากาศประจำวันที่ 13 และ 14 เดือนพฤศจิกายน The Rainy of Thailand ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ